ฮุนมานีลูกชายพ่อใหญ่ฮุนฮุนประกาศกร้าวตัวเขาเองรับไม่ได้กับการที่พ่อของเขานั้นได้มีเมียน้อยอย่างนางมาลีฮะโอ้ขอโทษอ่านผิด ที่พ่อของเขานั้นถูกพวกคนไทยย่ำยีด้วยการนำรูปเอามาเป็นเป้ายิงตามงานวัด พร้อมประกาศรั่นนางมาลีเป็นได้แค่เมียน้อยเมียเก็บเท่านั้นเขาไม่รับเป็นแม่คนที่สองอย่างแน่นอนฮะโอ้ขอโทษอ่านผิดอีกแล้ว พร้อมประกาศรั่นการกระทำของประเทศไทยในครั้งนี้ถือเป็นการดูหมิ่นคนกัมพูชาทั้งประเทศเพราะว่าพ่อของเขานั้นคือพ่อที่เสียสละผ่านสงครามมาอย่างมากมายตั้งร้อยห้าครั้งแล้วนางมาลีก็คือหนึ่งในสมรภูมิของพ่อของเขาเองฮะเออขอโทษอ่านผิดอีกแล้วนะ พ่อของเขาได้ผ่านสมรภูมิมาหนึ่งร้อยห้าครั้งแล้วเวทีโลกต่างก็ยอมรับเขาด้วย อ๋อคือว่าคนนี้เขาก็เป็นหนึ่งในลูกพ่อใหญ่หุนหุนชื่อฮุนมานีเข้ารับไม่ได้ที่พวกคนไทยนั้นเอารูปพ่อของเขาไปเป็นเป้ายิงงานวัดใช่ไหมใช่เพ่แล้วเขาก็บอกว่าการกระทำของประเทศไทยในครั้งนี้ก็เหมือนดูถูกดูหมิ่นคนเขมรทั้งประเทศใช่ไหมใช่เหรอเพ่แล้วคนเขมรเข้าเดือดร้อนตรงไหนกับเรื่องนี้วะเขาก็พูดทำให้มันดูยิ่งใหญ่ไปอย่างนั้นเหรอเพ่โดยว่าคนเขมรมาเกี่ยวด้วยนี่เหมือนสร้างค่านิยมให้จงเกียรติจงชังประเทศไทยไงเพ่อ๋อเออแล้วว่าแต่พ่อใหญ่หุนหุนผ่านสงครามมาแล้วหนึ่งร้อยห้าครั้งมันที่ไหนบ้างวะนะไม่รู้เหมือนกันเพ่ เขาอาจจะมีสงครามกันแล้วพ่อใหญ่หุนหุนนี่แล้วก็ไปเดินผ่านสงครามแบบเดินไปเดินกลับเดินไปเดินมาก็ได้นี่ จนผ่านสงครามครบหนึ่งร้อยห้าครั้งก็ได้เพ่เฮ้อสมองมึงก็คิดได้เนาะ เออว่าแต่ฮุนมานีเข้าจะใส่หมวกกันน็อกทำไมวะหัวเขาล้านเพ่ อ๋อละโทษโทษ เออแต่ก่อนนู้นเห็นฮุนมานีเขาบอกว่าจะห้าคนรับผิดชอบตอนจัดงานตอนนู้นที่ไฟนั้นไปไม่รูปพระมหากษัตริย์เขมรแล้วก็บอกว่าจะเอาคนรับผิดชอบในงานมาลงโทษให้ได้แล้วก็บอกว่าการกระทำในครั้งนี้มันร้ายแรงยิ่งนักมันเหมือนดูหมิ่นไม่ให้เกียรติกษัตริย์เขมรอะไรก็ไม่รู้ สรุปว่าเข้าจับคนที่รับผิดชอบภายในงานมาได้หรือยังวะยังเพ่ อ้าวทำไมถึงจับคนรับผิดชอบไม่ได้วะก็คนที่รับผิดชอบภายในงานนี่ก็คือตัวเขาเองนั่นแหละเพ่ อ้าวแล้วมันจะพูดเพื่ออะไรมันวะเพื่อให้ตัวเองดูดีไงเพ่ฮ่าทำอะไรไม่เห็นหัวพระมหากษัตริย์เขมรทุกดอกแล้วบอกว่าจงรักภักดีกษัตริย์เขมรเบ้อเบ้อ ตอนนี้สถานการณ์ของประเทศกัมพูชาที่เป็นประเทศที่ได้รับสมญานามว่าดินแดนเทวดาดินแดนสวรรค์ใครตั้งฉายาให้เขาวะเขาตั้งของเขาเอง แล้วตอนนี้ดินแดนเทวดาดินแดนอังกอร์โบราณก็ได้จมบาดาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วน้ำนั้นก็ทะลักท่วมเข้ามาในบ้านเลยนะแต่คนเขมรก็ยังมีความสุขและพวกเขาก็ยังเต้นสนุกสนานกันได้อยู่นะ หรือเขาคิดว่าน้ำที่ท่วมอยู่ตอนนี้คือน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของเราเทพเทวดาเขมรที่ได้ทรงประทานให้พวกเขาก็ได้ระมัง ดินแดนเทวดาน้ำท่วมได้อย่างไรบ้าบอจริงเชียว เออเขาจะรู้หรือเปล่าวะ รู้อะไรเพ่ น้ำที่ท่วมประเทศเขมรตอนเนี้ยมันต้องผ่านประเทศไทยไปก่อน แล้วไงเพ่ อ้าวพอน้ำท่วมในประเทศไทยมันก็ต้องพัดขยะทั้งอึทั้งชีแล้วก็สิ่งต่างๆไปยังประเทศเขมร เอ้าถ้าอย่างนั้นน้ำท่วมเขมรที่เห็นอยู่นี่นี่ก็คือน้ำที่พัดสิ่งไม่ดีจากประเทศไทยไปใช่ไหมเพ่ ใช่แล้วพอประเทศกัมพูชาเข้าอยู่ปลายน้ำไง โหถ้าอย่างนั้นก็อึฉี่เต็มเลยนี่ แล้วเขาจะรู้ไหมเพ่ ถ้าเขารู้แสดงว่าเขาไม่ใช่คนเขมรนะเด้ไม่เบื่อ แม้แต่ในนครวัดที่เราคนเขมรนั้นเพิ่งจะโม้ไปว่านครวัดของเราถือว่าเป็นต้นกำเนิดระบบระบายน้ำที่ดีเยี่ยมทำให้นครวัดของเรานั้นรอดจากการจมน้ำมาเป็นพันๆปีแล้วดูสภาพตอนนี้ น้ำท่วมน้ำขังนครวัดเฉย ทำให้สิ่งที่พวกเขาเพิ่งจะโม้ไปนั้นกลับมาตบหน้าป้าบป้าบป้าบตัวเขาเอง ดินแดนเทวดาดินแดนอังโกโบราณน้ำท่วมได้อย่างไรบ้าบอจริงเชียว พอน้ำท่วมประเทศไทยมันเป็นเวรกรรมของพวกโจรเสียมนี่ที่มาขโมยสิ่งของของพวกเราไปแล้วก็ทำให้เทพเทวดาเขมรพิโรธนี่จึงดลบันดาลให้ฝนตกในประเทศไทยหนักๆให้น้ำท่วมในประเทศไทยเยอะๆนี่ให้พวกโจรเสียมได้ชดใช้กรรมนี่ที่ได้ทำกับประเทศเขมรอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราเอาไว้ พอน้ำท่วมประเทศเขมร มันคือน้ำมนต์น้ำพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นี่ ที่เทวดาเขมรของเราได้ดลบันดาลลงมาให้คนเขมรนั้นเย็นฉ่ำชื่นบานนี่ถือว่าเป็นน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์เพ่ โกย เออมึงคิดว่าเทวดาเขมรเข้าผสมปูนเป็นหรือเปล่าวะ พี่เหมียวรบหลู่เทวดาเขมรนี่ กูขอโทษโกย จากการที่น้ำท่วมเขมรในครั้งนี้ก็ได้เกิดเรื่องดีๆขึ้นมาด้วยนะโดยคนเขมรก็พบสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่กับคอนเซปต์ Unseen in เมียงพระ Amazing กระดอทมทม Cambodia กับต้นไม้ประหลาดต้นนี้ที่อยู่ๆก็มีควันออกมาจากต้นไม้เองทั้งที่พื้นนั้นน้ำก็ท่วมแล้วตรงต้นไม้ก็ไม่มีไฟติดแต่อย่างใดแล้วควันออกมาจากต้นไม้ได้อย่างไรหนอ Amazing เมียงพระซะจริงๆ
ក្តៅដូចប៉ះបានហើយទាំងអស់គ្នាអាកន្លែងរុនវាចេញនេះគ្រប់រុនណាហើយវាក្តៅត្មងខ្ញុំឆ្ងល់មែនទែនមូលហេតុអីហើយអាដើមហ្នឹងគឺអ្នកភូមិនេសាទចាស់ចាស់ហ្នឹងពីមុនបើតាមព័ត៌មានគេថាគេតម្កល់សពលើហ្នឹងនៅខែវស្សាដោយសារតែគេរកកន្លែងដុតអត់បានណាប៉ុន្តែអានេះ
เออเข้าอธิบายอะไรของเขาวะ น่าจะเป็นหลักการวิทยาศาสตร์เมียงพระมังเพ่ เออว่าแต่ควันมันออกมาจากต้นไม้ได้ยังไงวะ น่าจะมีคนนี่ที่กำลังดูดอะไรอยู่ในต้นไม้มั้งเพ่ โอ้โหมันดูดอะไรวะนะฟันถึงเยอะสักขนาดนี้นี่มันดูดทั้งโรงงานเลยมั้ง ดูดอะไรเพ่ ดูดบุหรี่ เออว่าแต่เอาแบบจริงๆจังๆนะควันมันออกมาจากต้นไม้ได้ไงวะ มันอาจจะมีการเผาไหม้ในต้นไม้ก็ได้เพ่ อืมแต่ที่เรารู้คนเขมรเขาจะจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วสินะ น่าจะใช่เพ่เห็นเขาบอกว่ามันแปลกดีนี่เลยอยากให้คนเขมรเข้ามาดูกันเยอะๆนี่ อืมถ้าอันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในประเทศเขมรมันก็ต้องมีชื่อก่อนสินะ แล้วพี่เหมียวคิดว่านี่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในประเทศเขมรตรงนี้นี่ควรจะชื่ออะไรเพ่ อืมต้นไม้แบบนี้มีควันออกมาเยอะแยะแบบนี้อืมมันก็ต้องชื่อว่าต้นไม้ดีดแห่งประเทศเขมร จะดีเหรือเพ่ อืมถ้าอย่างนั้นก็ต้นไม้ฟ้าเหลืองแห่งประเทศเขมร ยังไม่ได้นอน ก่อนที่เรานั้นจะจากกันไปในวันนี้เราขอมาอัปเดตข่าวของวงการบันเทิงวงการเพลงของดินแดนเมียงพระกับวงเคป๊อปขแมร์ที่กำลังฮอตอยู่ตอนนี้กับห้าหนุ่มวงอีโนนั่นเอง ในตอนนี้พวกเขานั้นกำลังถ่าย เอ็ม วี ใหม่แล้วนะจ๊ะเหล่าแฟนคลับเคป๊อปขแมร์ทั้งหลายรอดูกันได้เลยแต่ตอนนี้เราแฟนคลับทั้งหลายดูเบื้องหลัง เอ็ม วี กันไปก่อนนะจ๊ะเออเฮ้อ
ហ្នឹងហើយនៅប៉ុណ្្នឹងហើយបាច់ទេបាច់ទេគាត់គៀប៉ុណ្្នឹងបានឲ្យវារាប់បានបាទបាទបាទតតតនេះតមួយ ពីរ បីចេញចេញកុំអត់សើតែត្រូវចេញគេផុតមួយទៀត។
เออเข้าเต้นหรือว่าเข้าทำกายภาพบำบัดวะ เขาเต้นเพ่ แต่ที่รู้ๆกูข้อเมาห้าตัวเนี้ยกูเมาหมดเลยแล้วก็โรยผงปาปริก้าให้ด้วยเด้อ ไม่ใช่ไก่เขย่าเพ่ เฮ้ยจะว่าไปเห็นเข้าแล้วก็บ่อน้ำยังไงยังไงมันก็อึ้งชัดๆเป็นไงดูลีลาผิวผิวไหวผิวไหวนี่นี่นี่เก๊กไปหนึ่งที ติดตามเพลงของพวกเขาได้เด้อกับเพลงที่มีชื่อว่าบ่อน้ำที่รักจ้าอึ้งข้อราก้อน สวัสดี